หาก็อุ่นๆหน่อยหนึ่งแต่ก็เอากระดูกลงไปเลย ลงเลยพร้อมกันเลย น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปสคำเอามาเสิร์ฟผสมเพื่อมันเข้มข้น อ่าตัวนี่ น้ำ
ชิ้นแห้งตอนเดียวญาติเดียวกิน
กราบทักทายสบายดีและกาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบกับสองสาวค่ำ Channel ตอนเวลา บ่ายสามโมงสาวค่ำสิมาเฮ็ดอัน น้ำเฟอ เฮ็ดน้ำเฟอสู่พ่อสู่แม่กินบ่ได้เฮ็ดแต่หึงแหละ เขาเจ้าอันพ่อแม่เพิ่นก็จ่มเยอะ เดี๋ยวสาวค่ำสิมาเฮ็ดเพราะว่าได้กระดูกจากอันที่หุ้มโง่หุ้มอันซี้นโง่ซี้นควายมื้อตอนบุญอันห่อข้าวหั้นแหละ แล้วก็สาวค่ำก็สิมาอันเฮ็ดน้ำเฝอมาต้มน้ำเฝอ หรือว่าน้ำก๋วยเตี๋ยวหั้นแหละ เดี๋ยวสาวค่ำสิเอากระดูกออกมาล้างเสิร์ฟหม้อก่อนแต่ว่า หม้อนี้สาวค่ำค้างไว้แล้ว ค่ำมาล้างกระดูกก่อนบ่ล้างบ่ได้เพราะว่า มันอันนี้มันเปื้อน แดดส่อง <laughs> กระดูกก็สิเป็นกระดูกอัน โคยกระดูกขามัน เอามาก็เฮาบ่ฮู้แนวอันนั้นกินเนาะกระดูกอะคันเฮามาต้มน้ำเฝอต้มน้ำนี่แหละมันก็แซ่บดีกว่าเฮาไปเฮ็ดอย่างอื่น <laughs> คันเอามาย่างเอามาอันนี้ก็ บ่แซ่บปานถ้าอันส่ำเฮาเฮ็ดน้ำอันเฝอ นี่หลายเติบ โซนศีลมันน่ะหมดแล้วยังเหลือแต่กระดูก นี่โซนน้ำที่สำคัญต้มไว้แต่ว่ายังบ่ทันปรุง หาก็อุ่นๆหน่อยหนึ่งแต่ก็เอากระดูกลงไปเลย ต้มหม้ออันเบอร์สามสิบสองเลย เพราะว่าหลายคนกินในครอบครัวเจ้าคำมันหลายคน ถ้าต้มหม้อน้อยก็บ่พอกิน นี่ ส่วนผสมของสาวคำก็มีบ่หลายมีน้ำตาลเกลือแป้งนัวแล้วก็มีขนอก้อน ลงเลยพร้อมกันเลย และท้ายสุดสุดท้าย <laughs> เสิร์ฟน้ำฟ้าไทยนำเพื่อมันเข้มข้น น้ำฟ้าไทยลุ้นอัน ลุ้นน้ำอันน้ำข้นนะ โอ้ยหลาน <laughs> ลุ้นน้ำข้นสำเร็จรูป ตุกป่วน มาลิ้นมักละมันเปิ้น พอไปเซอร์พอแม่ไปเซอร์ ไปสิเลอ พอแม่ไปหาเงินแล้วหรอวะ และสุดท้ายท้ายสุดก็คือน้ำอันน้ำฟ้าไทยหรือว่าน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปสาวคำเอามาเสิร์ฟผสมเพื่อมันเข้มข้น บ่ฮู้ว่าสิแซ่บหรือบ่ถ้าลุ้นนำกัน <laughs> โอ้บ่อันนี้ต้องเอาหลังจากที่สาวคำอันต้มน้ำเฟอไว้แล้วก็สิมาดังไฟนึ่งข้าวต่อ สิอันน้ำเฟอน่ะสิตุนตุนกระดูกไว้ให้มันเปื่อย มันอันนั้น แต่ว่าสิมาดังบ่อนไม้เอาดังเตาไม้นึ่งข้าวต่อบัดนี้ หานึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็เวลาสี่โมงแล้ว สี่โมงแลงแล้ว ใส่ข้าวเย็นซะ ว่าฝนละตกก็บ่ตกจักเทื่อนะ เมื่อคืนนี้ก็ตกน้อยเดียวหนึ่งตกพอดีทางมือ ตกบ่แห้ง อากาศก็ร้อนร้อน ช่วงนี้สงครามก็ยังมีได้ไปซิเลยแล้วก็ยังมีได้ขึ้นภูนำอ้าย เพราะว่าถามอ้ายเพิ่นก็ยังเยอะอ้อไปอันห้างแหวนี่แหละ ยังบ่ทันห้างแหว ถ้าพูดและอ้ายว่างพูดและสงครามจังอ้อนำเพิ่นสิอ้อไปห้างแหวก่อน เพิ่นว่าอั่นแหวก็ยังบ่ทันได้ห้างจักหลางเลย อ้าโตะนี่น้ำเฝอสงครามก็ฟดได้ทีแล้วแต่ว่าสิตุ๋นไว้ก่อนแหละเฮ้ออันพวกกระดูกพี่เหลือมันเปื่อยคักๆมันจังแซ่บเฮ็ดอันแต่เก่านะสาวคำเฮ็ดแต่น้ำใสก็เลยบัดนี้ก็เลยมาเป็นลองเบิ่งน้ำข้นลองเบิ่งชิมเบิ่งเมื่อกี้นี้พอดีแล้วสาวคำชิมมึงแซ่บกว่าน้ำใสเด้อน้ำข้นนี่ <laughs> ก็แซ่บกับผู้มักนะบางคนก็บ่มักกินน้ำข้น นี่ซีนหมูเหลือน้อยหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวจะข้าวสิมาซอยอันละน้อยตื้มกัน ซีนหมูกับน้อยเดียวนะ แข็งนะเสื้ออัน ซองแข็ง ซีนหมูเสื้อซองแข็ง ดูอันชิ้น คอนดอกติคอนดอกนั้นต้มคืนนี้บ่เออ
ผักบุ้งมันเจอก็คงไปหาย ไปหายมันเลยเอาถุงมาลูก มันเป็นเหลือแค่นี้เองเหรอ
จะเคินเพิ่ก็มีผักบง ลืมแล้ว
คือปลาลึง
หึ
หลายสุด
จะเข้าบ่เฮ้อมื้อนั้นบ่ผักบงมีอยู่แต่ว่าลืมว่าจักเฮินเพิ่
ข้าวท้องเฮือนคิดนั่ง
อะไร คือมีเฮอมันเด็ดเฮอจังห้าพัน
อีบอยแม่บอกลืม
นี่อุปกรณ์กับสำคัญกับน้องเต็มไว้เลย เครื่องเคียง <laughs> ผักกาบลายขนาดเลยสดจุ่มกุ้มอยู่ อันนี้ก็คือถั่วเงาะ มีเฟอของเฮาเส้นเฟอ แล้วก็เส้นข้าวเป๊ะสำคัญเขามักกินข้าวเป๊ะหลายกว่าเส้นเฟอ มักเส้นข้าวเป๊ะ กินแต่ละเธอก็มีแต่กินข้าวเป๊ะ อืม
ลูกค้าเขายาว
พอได้ แล้วเรียบร้อยก่อน <laughs> นี่เดี๋ยวสงครามซิโลเส้นก้อนโลบาดเดียวโลโลแล้วก็มา ปั่นกัน โลเส้นข้าวเป๊ะก่อน อืม นี่ หาก็ได้ สามถ้วย มื้อนี้สงครามเป็นแม่ค้า <laughs> แม่ค้าขายเฟอขายข้าวเป๊ะ ผักอันตั้งไส้ห้วยหน้า
ถั่วงอกดิบ
จับเจ็บ
<laughs> นี่เลยนะ
เบิ้งไปเลยวะอ่ะไปปรุงเลย
เป็นแต่แซ่บ
เป็นแต่แซ่บ โอ้ยทานได้กินสำหลานสาวก็ ยองกินก้อนเลยเป็นแต่แซ่บก้อน มันโหนแล้วค่ะมันโหนอ่ะเอาไว้ก่อนอีละ
เอา
เอาไว้ก่อน
มีดมีดมีด
มาพี่ละ
อืม
ปรุงเอาเด้อมาปรุงเอารสพี่
มามามา
ถ้วยนี้ก็พิเศษได้หน่อยหนึง <laughs> ตัวนี้เป็นของสำคัญ นี่โรยอัน โหกระเทียมเจียว
อีกมั้ง
เทียมเจียว
เห็นไหม
ปรุงก้อนแบบนี้
มาเลยพอ
กดน้ำสร้างปะ กดน้ำกินเท่านะ
จูเริ่มมาโกดนะ
ทั้งเมือง
มันเปิ้นบ่
นี่เป็นตาแซ่บบ่ <laughs> มาเด้อมากินเฟอน้ำเสาค่ำเด้อกิน กินตอนกลางคืนนี่นะเพิ่มน้ำหนักสุดๆเลยแหละ กินเส้นนะ
คุยละ ตู้นี้สิไปกิน
เป็นเรื่องไว้ละ
คุยมาละไว้ให้กิน
คุย ขายได้การขาย
ไปเรียกตัว
ทุนนี่เว้าซะ
เฮ็ดไปกิน
อืม
ได้สีบ่
อีโพสียึดถ้วยไม่เห็นบ่
บ่ได้บ่
สียึดถ้วยนะ
อืม
เอาซีนหมูนะนั้น
เป็นมุม
หน้ากระดูกก็เล่มเอา โอ้ทางนั้นก็กินแล้ว
มาน้ำใช่ไหม
<laughs> หลานเพชรเลย
อืม มันมีแม่น้ำอีนะ
เอาแล้ว
อีละเอาจานเอามาแบ่งผักหน่อยเด้อละจานยาวนะ
อะไรน้ำเย็นนะ มันจะได้คือน้ำโต
เมนูมื้อนี้ก็มีแต่เฟอนี่แหละ เอามาแบ่งผักได้ยื้อบ่เทิง
ใช่ไหม
มันบ่ซีเรียส บ่ซีเรียสน้ำผัก
อืมต้องผักกลับก็ได้
โหทักทีจ้ะ มาดูดิ
อืมโหเขาไม่มาซื้อมาหมดอ่ะ
ห้อยให้แล้วเผื่อหาตู้
อืม นุ่มบ่ลอง
พี่เลยมาโทษวะ
อืม
<coughs> มากลับเลย
โตแล้วกินครับ หมดคืนแล้วลูก หมดแล้วของตูยังบ่เอาเฮ้ยได้แล้ว
เฮ็ดขายที่หนึ่งเลย
ไอ้โห
ที่หนึ่งของบ้านนาปอด
กินลูกจะได้กิน
ว่ากิน
เอ้า
อะไร
ดินี่ละเอ็ดมันบ่กิน
มาละ
เอาไอ้พองับไปได้ประตูนี้นะไฟมืดอีแล้ว งับมาเพื่อ เอองับเฮาเฮาก็เออมันบังดอกไฟ
กินแห้งตอนเดียวญาติเดียวกิน
ป่าใช่เงี้ยหรือปะ ก็เบ็ดตัวปะ
มีเซอร์มึงจะเธอคิดมันมีชื่อ
การไม่ได้พักจากมือเลยไปบ้านนี่กับมือ กินข้าวแล้วไปโต้
ตกท่านนะบ่
อืม กินข้าวง่ายแล้วไปโต้ไปทำข้าวบ้าน
จกท่านแล้วและหากินนะแล้วหาอะไรหากิน
กะปิกะหมด มาคิดคุยกะปิ อืม
ยังผีและทาน
อือหือ
ได้ครึ่งหนึ่งบางอันก็มีครึ่งใช่ไหมเนาะ
เขิงจำนะ
อ่ะคลิปนี้ก็เสาค่ำก็กิน บ่กินข้าวก็บ่แม่น <laughs> กินเฟอหรือว่ากินก๋วยเตี๋ยวแล้วแหละ เสาค่ำก็ คลิปนี้ก็มีมีพี่เลอหลายนะ สิไปหาอาบน้ำอาบในก่อนตอนนี้ก็เวลาประมาณ แปดโมงนี่แหละแปดโมงกว่าๆเพราะว่าฮ้อนเอาสิไปหาอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำอาบในนอนเลย ก็คลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ขอบใจทุกการติดตามและรับชมคลิปแต่ต้นจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เสาคำเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย